สวัสดีครับ นายนครภาคสุภาพ ครูโต้ ครูการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ครูโต้จะมาสอนเรื่องการเดินข้ามสิ่งกีดขวางสำหรับนักเรียนที่สามารถยืนทรงตัวและเดินได้ แต่ยังไม่สามารถยกเท้าก้าวข้ามสิ่งกีดขวางได้ อุปกรณ์ที่ใช้เป็นท่อ PVC ซึ่งมีความสูง 3 ระดับ คือ 1. ความสูงระดับ 5 เซนติเมตร 2. ความสูงระดับ 10 เซนติเมตร และ 3. ความสูงระดับ 15 เซนติเมตร การสอนให้นักเรียนยืนด้วยเท้าทั้งสองข้างให้มั่นคง บริเวณด้านหน้าของอุปกรณ์ที่จะให้นักเรียนเดินข้าม ผู้ปกครองยืนด้านหลังและเยื้องไปทางด้านข้างของนักเรียน มือข้างหนึ่งประคองที่บ่าหรือเอว เพื่อคอยป้องกันขณะเดิน และเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียน ให้นักเรียนก้มมองสิ่งกีดขวางด้านหน้าของนักเรียนมองครับ ใช้มือแตะที่บริเวณต้นขาด้านหน้าของนักเรียน ให้นักเรียนยกขาขึ้น ก้าวข้ามสิ่งกีดขวาง และก้าวขาอีกข้างหนึ่งตามมา วางเท้าทั้งสองข้างคู่กัน เมื่อนักเรียนปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ควรให้แรงเสริมด้วยคำชม หรือการปรบมือ เมื่อนักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเองแล้ว ให้ลดการช่วยเหลือลง เช่น ลดการแตะหรือสัมผัสที่บริเวณต้นขาของนักเรียน นอกจากท่อ PVC ผู้ปกครองยังสามารถหาอุปกรณ์อื่นที่หาได้ง่ายจากที่บ้านมาทดแทนได้ เช่น เชือก หนังยาง สามารถนำไปผูกกับขาโต๊ะ เสา ขาเก้าอี้ และเพิ่มความสูงตามระดับได้ หรือจะเป็นกล่องนม หรือกล่องพัสดุที่มีความสูงระดับแตกต่างกัน แต่ต้องเลือกขนาดหน้ากล่องที่ไม่กว้างจนเกินไป การเดินข้ามสิ่งกีดขวางควรใช้พื้นที่โล่งในการฝึก และควรดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัย ครูโต้หวังว่าผู้ปกครองของนักเรียนที่ยังไม่สามารถเดินข้ามสิ่งกีดขวางได้ จะนำไปฝึกให้กับนักเรียน เพื่อนักเรียนมีพัฒนาการทางด้านทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ดีต่อไปได้ครับ